สวัสดีค่ะ วันนี้เราตื่นสายมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงสิบห้า นาทีแล้วนะคะ เข้างาน เจ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีเนาะ ใช้เวลาในการเดินทางจากที่พักกับที่ทำงานประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเวลาแต่งหน้าประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ไอเทมหลักของเราก็คือ night cream ขมิ้นปอปิวแล้วก็กันแดดน้ำแร่นะคะ หลักๆเลยก็จะใช้ใช้สองตัวนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเน้นหนักเลยนะคะ ก็คืออันนี้เปิดกระปุกใหม่เมื่อวานที่ไลฟ์สดไปเนาะ ก็คือใช้ไปเลยนะคะ ฟาดลงไปเลยนะคะอ่ะ อันนี้เป็นตัวบำรุงนะคะ บำรุงได้บำรุงค่ะ บำรุงเยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแม่ค้าเองนะคะ ก็บำรุงเยอะนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใช้ครีมราคาทุนค่ะ ก็เลยบำรุงเยอะนะ โอเค เดี๋ยว มันก็จะโยกหน่อยนะคะ เพราะว่าแต่งตัวบนที่นอนนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการทาครีมบำรุงนะ ต่อไปก็จะเป็นกันแดดน้ำแร่นะคะ ตัวนี้จะช่วยอะไรบ้าง ช่วยปกป้องแสงแดดนะคะอ่าลืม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 นะคะ ตัวครีมขมิ้นปอปิวนะคะ ตัวนี้อ่าจะช่วยในการบำรุงนะคะทำให้ผิวหน้าสว่างกระจ่างใสนะคะ แต่ว่า ฝ้ากระนะคะลดเลือนลงเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ตัวนี้ก็ต้องยอมรับในจุดของตัวเองนะคะอ่ะสังเกตได้ว่าแม่ค้าก็มีสิวเด้อ มีสิวเหมือนกันนะคะแม่ค้าก็โคลนเด้อโคลนโคลนค่ะโคลนนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของกันแดดน้ำแร่ตัวนี้นะคะ ก็ฟาดลงไปเลยนะคะ ฟาดลงไปบนหน้านะคะ ขออนุญาตแกะสักคราวนะคะ เปิดกระปุกค่ะ เปิดกระปุก แต้มลงไปอย่างนี้นะคะ แต้มได้แต้มค่ะ คือแต้มลายแท้ แต้มไปก่อนค่ะ เพื่อความสัวเพราะมันจะทั่วหน้าเรานะคะ อ่ะ มันก็จกลายแท้ สวยก็สวยนะคะทุกคน ไม่ใช่อันงามสวยงามนะคะ สวยนะคะจะไม่ทันงานนะคะ คลิปก็อยากถ่ายค่ะ เอาเอาเป็นว่าฟาวนะคะ จวดขนาดนะคะ ถูค่ะถู ทาครีมกันแดดอย่าลืมทาคอนะคะ นี่จะเป็นข้อลอยๆมาค่ะ ตัวนี้นะคะเหมือนเดิมถ้าทาครีมกันแดดน้ำแร่นะคะแต่จะไม่ได้ทาอ่าในส่วนของ แป้งนะคะ อันนี้บริทาเลยนะคะ เสียดายความฉ่ำวาวฉ่ำเงาของ กันแดดนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็สิระวัง ไปเฮ็ดงานนะคะก็สิอัพคลิปอันนี้ลง ก่อนนะคะ สำหรับสายเร่งรีบสายขี้คร้านสายขี้เกียจนะคะสองตัวนี้จบเลยค่ะสี่ร้อยบาทจบเลยจบเลย นะคะทุกคน ความที่มันมีอันในส่วนของ รองพื้นนะคะมันก็จะ ปรับให้ผิวของเรานะคะสว่างกระจ่างใสขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่า ผิวนะคะมันก็จะมีเงาๆเมื่อมันกระทบกับแสงนะคะเพราะว่าตรงข้างหน้านะคะเป็นหลอดไฟแต่ไม่ได้มีไฟไลฟ์สดหรือว่าไฟอะไรนะหลอดไฟห้องหลอดไฟบ้านเรานี่แหละเด้อบ่ได้ แม่นแล้วเจ้าซองไฟใส่หน่ะบ่ได้ซองเด้อค่ะ บ่ได้มีไฟไลฟ์สดอะไรยังโดยเด็ดขาด มันนี่ก็เอาตาจักหน่อย ไอ้คอยแล้วค่ะ สวยไปนะมันก็แต่ง โชคดีที่เป็นคนมีคิวจังหน่อยนะคะก็บ่ได้มาพิถีพิถันเรื่องคิวปานใด เพราะว่ามันดกอยู่แล้วก็บ่ได้กันได้หยังเลย แล้วได้ค่ะแล้วได้ค่ะ เอาอันแนวท่าตานี่ละค่ะถ้าแก้ม เป็นหยัง มันเมิดไหมมันเลยซ้ำเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์เลือกขนาดนั้น ว่ามันมันเทิงเบิดเทิงแตกเทิงอันซื้อไม่ก็ลืมอยู่อุดรมึงค่ะ กันนั่นละ ใส่มันลงไป ทำนี่ค่ะไปเฮ็ดงานได้ เอาคิวคิวคิว คิวนะคะ คิวนะคะ ถ้าซ้ำนี้ค่ะ ไอวิตามินซีอยู่ใส่ค่ะ อ่าโอเค ไปค่ะไปเฮ็ดงานวันนี้ ว่าต้องถามว่าใส่แป้งอีหยังนะคะ กันแดดน้ำแหละกระปุกเดียวจบนะคะ ฝากโปรโมชั่นไว้จักหน่อยนะคะฝากโปรโมชั่นไว้จักหน่อยสองอย่างนี้นะคะสองอย่างนี้สองสองอย่างนี้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะวันนี้จะส่งฟรีนะคะสี่ร้อยบาทจะส่งฟรีจากปกติสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้จ่ายเพียงสี่ร้อยบาทจะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะไปแล้ว